สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ วันนี้นะฮะเป็นวันพฤหัสบดีที่เจ็ดพฤษภาคมนะ ยังไม่มีฟุตบอลลงสนามนะครับในคืนนี้นะครับแต่ว่า สำหรับ แฟนบอลทุกท่านนะพรุ่งนี้นะครับผมว่าน่าจะโอเคแหละพรุ่งนี้มีพรีเมียร์ลีกเบลารุสกลับมาเตะใช่ป่ะแล้วก็มีของใหม่ด้วยนะครับเคลีกเกาหลีใต้พรุ่งนี้เปิดสนามอย่างเป็นทางการนะครับอ่ารอเลยครับรอเลยผมตื่นกลายเป็นว่าตอนนี้ตื่นเต้นกับการที่ ลีกเกาหลีนะฮะ จะต้องมาเปิด <laughs> อ่ะวันนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับฝากไว้เหมือนเดิมนะครับทางซ้ายมือผมตรงนี้นะครับ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับอ่าไม่ใช่ add ไลน์สิสแกน คิว อาร์ Code เข้ามานะครับนี่เอามือถือของท่านมานะฮะสมมติว่านี่คือมือถือนะครับเข้าไปที่ ไลน์ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วก็ กดสแกน คิว อาร์ Code สแกนได้เลยครับตรงนี้นะครับก็ คุณจะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับแบบฟรีๆเลยนะครับ ถ้าอยากติดตามทีเด็ดผมเพิ่มเติมนะครับถ้าชื่นชอบแนวทางเดียวกันผมผมแนะนำนะ ก็มาเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับอีกกระทอกหนึ่งนะฮะฝากสมัครเว็บ เอฟ เอ็ม เก้าเก้า bet นะครับนี่เป็นเว็บที่ ดีมาก ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับไม่มีแย่เลยครับคือระบบรวดเร็วทันใจ ปลอดภัยแล้วก็มีโบนัสยอดฝากให้ มีโบนัสยอดเสียมีกิจกรรมอย่างอื่นให้เล่นเยอะมาก นะครับยังไงฝากด้วยนะครับสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาก่อนแล้วก็สมัครสมาชิกได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพูดถึงข่าวข่าวหนึ่งไปเห็นมานะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกนั่นแหละ คือ เขากำลังมีการ ตั้งเป้าหมายกันว่าจะกลับมาเตะใช่ป่ะแต่ทีนี้พอไม่มีแฟนบอลเนี่ยมันก็จะจืด นี่คือปัญหาในตอนนี้ครับว่าจะทำยังไง เขาบอกว่ามีแอปแอปหนึ่งครับชื่อแอป ว่า My Applause นะครับนี่เป็นแอปพลิเคชันของประเทศเยอรมัน มีการบอกว่าน่าจะพรีเมียร์ลีกจะนำมาใช้ตรงนี้เพื่อเสริมสร้างอรรถรสในการเชียร์ฟุตบอล วิธีการก็คือให้แฟนบอลนั่งอยู่ที่บ้านอ่ะเพียงแค่กดปุ๊บมันก็จะมีเสียงเข้ามาในสนาม น่าสนใจไหมน่าสนใจนะคือแอปนี้นะครับจะมีสี่ปุ่ม เข้าไปแล้วจะมีสี่ปุ่มง่ายๆนะครับคือปุ่มเชียร์ ปุ่มเชียร์ก็คือเสียงเฮเฮเวลามีแบบการทำประตูได้ อะไรเงี้ย ปุ่มที่สองคือปุ่ม clap clap คือตบมือ เวลา อยากจะแสดง respect ต่อนักเตะคนไหนหรืออะไรเงี้ยชื่นชอบจังหวะไหนก็ตบมือ ปุ่มที่สามครับคือปุ่ม sing นะ อ่า ก็คือร้องเพลงนะฮะ คือ ก่อนเราจะเข้าไปดูบอลแมตช์หนึ่งเนี่ยเขาจะถามเลยครับว่า คุณ จะดูคู่ไหนแล้วคุณเชียร์ทีมอะไรเราจะต้องตอบ พอกด sing ปุ๊บมันก็จะเป็นการร้องเพลงของ ทีมที่เรากดว่าเราเชียร์อ่าเป็นไง แล้วปุ่มสุดท้ายนะครับปุ่มที่สี่คือปุ่ม whistle ปุ่ม whistle คือคือเนี่ย ผมทำไม่เป็น เป็นการเป่าลมแบบปี๊ดอะไรเงี้ยก็คือเหมือนโหเหมือนแบบว่าแซวกันอะไรเงี้ยเป่าลมผ่านปากอะไรเงี้ยอืม ก็นี่คือสี่ปุ่มนะครับสี่ปุ่มที่ ที่แอปนี้เขาเขามีมาให้มีการทดลองใช้งานแล้วในประเทศเยอรมันนะครับก็ถือว่าโอเค วิธีการก็คืออย่างที่ผมบอกอะคือคุณนั่งบอลดูบอลอยู่ที่บ้านอะแล้วคุณกดได้เลย ยิ่งกดเยอะเสียงก็จะดังผ่านลำโพงในสนามสมมติ มีการทำประตูแล้วกดพร้อมกันประมาณ หนึ่งล้านคนเนี่ยทั่วโลก โอ้โห กระหึ่มแน่นอนนักบอลหูเหอแตกกันพอดีนะฮะ อ่ะก็ลองดูผมว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังหารือกันอยู่เรื่องแอปนี้นะครับโดยที่มีสามสโมสรเป็นโต้โผนั่นคือลิเวอร์พูลแมนซิตี้และอาร์เซนอลนะครับก็ เป็นสามยักษ์ใหญ่ซะด้วยนะฮะอ่ะลองดูครับผมก็อยากให้ฟุตบอลกลับมาเตะเร็วแล้วโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นแหละเอาวิธีไหนก็ได้นะฮะวันนี้นำมาเล่าให้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับสวัสดีครับ